สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาดูไพ่ยิปซีให้กับราศีกรกฎซึ่งเป็นภาพรวมนะคะราศีกรกฎนั้นมีทั้งหมดหลายล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นการดูของแม่หมอนั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ถือซะว่าเป็นการดูแบบบันเทิงหรือรับเอาเฉพาะสิ่งที่ดีๆเข้าสู่ชีวิตก็แล้วกันนะคะหากแม่หมอทำผิดพลาดประการใดไปก็ขอให้ชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนั้นได้โปรดให้อภัยและก็อโหสิกรรมให้กับแม่หมอด้วยนะคะเราจะเริ่มกันที่ตัวตนของชาวราศีกรกฎกันเลยนะคะเราจะเปิดไพ่มาพร้อมๆกัน ซึ่งแม่หมอก็ได้เป็นตัวแทนของราศีกรกฎแล้วนะคะ แล้วก็ได้อธิษฐานและขอให้ดูเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพประจำเดือนสิงหาคม แล้วก็ความรักด้วยนะคะ ถ้าไพ่เกิดขึ้นอย่างไรก็แม่หมอจะทำนายตามภาพนั้นนะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นใดนอกเหนือจากภาพที่ปรากฏในไพ่เท่านั้นนะคะทำนายไปตามภาพ ซึ่งแม่หมอก็ได้อธิษฐานไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแม่หมออธิษฐานไปในเรื่องของการเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะเราจะมาเปิดด้วยกันพร้อมๆกัน ซึ่งเราจะดูตำแหน่งเจ้าชะตาก่อนนะคะ ซึ่งเจ้าชะตาของราศีกรกฎนะคะ ก็คือ The Chariot นะคะ Chariot นั้นก็หมายถึงว่าเป็นคนที่เป็นคนที่อาจจะเป็นคนมีความแตกต่าง เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล เป็นคนที่มีลักษณะของการที่จะเดินไปข้างหน้าแบบลักษณะแบบท้าทายไม่เกรงกลัวต่อความยากลำบาก เป็นคนที่มีความแตกต่างมีสองบุคลิกในตัวเองนะคะซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีความขัดแย้งกันในตัวเอง บางอย่างก็มีความคิดในใจที่คิดอยากจะทำอย่างโน้นบางครั้งก็คิดอยากทำแบบนี้บางครั้งจิตใจก็อาจจะเป็นลักษณะการที่เป็นคนดี หรือบางจิตใจก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่มีอะไรในใจที่มันไม่ค่อยดีสำหรับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมนะคะ แม่หมอดูประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวพอคลิปใหม่ก็จะเป็นเดือนกันยายนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคมนะคะซึ่งก็เป็นลักษณะตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์แวดล้อมในปัจจุบันก็เป็น Justice นะคะ Justice นั้นก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนซื่อตรง เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่ ไม่ชอบการข่มเหงหรือการที่ โดนการเบียดบังหรือการเอาเปรียบอะไรพวกนี้นะคะ เห็นอันไหนไม่ยุติธรรมหรืออันไหนที่ว่า อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็อาจจะเป็นคนที่จะ ถ้าทำงานต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเป็นทนายความเป็นนิติกรเป็นอะไรพวกนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความตัดสินความคดีความเป็นศาลยุติธรรมอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นคนรักความยุติธรรมนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของผู้ใหญ่ในครอบครัวในช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของการที่ว่าในช่วงจังหวะนี้ก็มีลักษณะของการที่อาจจะ มีความคิดอยากจะ ความฝันอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมีความฝัน สิ่งที่มันยังมองไม่เห็นยังมาไม่ถึง อยากจะได้ อะไรไว้สำหรับ ในครอบครัวแต่ว่า ความฝันนั้นก็ยังมาไม่ถึงแต่ยังกำลังคิดอยู่นะคะว่าอาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะคิดถึงความรักความรักที่ เราฟาดคาดหวังไว้ว่าจะได้ความรักในลักษณะแบบนี้แต่ความรักที่มันตั้งอยู่ที่มันเจออยู่ที่มัน ที่มัน พบเจออยู่นั้นเป็นไปไม่ตามที่เราคาดหวังไม่ ไม่เหมือนที่เราต้องการนะคะเราต้องการสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะ อืมคือความเหมาะสมอะค่ะถ้าเราอยากจะได้คนที่เหมาะสมคนที่เข้ากับเราได้คนที่สังคมยอมรับคนที่พ่อแม่ยอมรับครอบครัวยอมรับเอ่อเราคาดหวังคนแบบนั้นเข้ามาสู่ชีวิตแต่มันก็ยังไม่เจอมันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงนั้นคนที่เข้ามามีหลากหลายหลายคนนะคะแต่ไม่ตรงสเปคของคุณยังไม่ตรงกับคุณสมบัติที่คุณตั้งไว้นะคะนั่นก็คือลักษณะของที่คุณคาดหวังให้คนในครอบครัวได้ ต้องการได้เห็นและคุณก็ต้องการด้วยนะคะแล้วก็อดีตที่ผ่านมานั้นคุณก็เป็นคนนักสู้นะคะต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาอย่างโชคโชนแล้วก็มาอย่าง หนักหนาสาหัสเหมือนกันเป็นคนที่มีการทะเลาะวิวาทมีการต่อสู้แข่งขันกันมีการที่ กว่าจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคมาคุณก็ต้องมีการทะเลาะวิวาทหรืออาจจะทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานหรือกับ พี่น้องเพื่อนฝูงหรือกับคน ที่เป็นอันธพาลอะไรพวกนี้ในเรื่องของการงานในเรื่องของการต่อสู้แข่งขันกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินต้องต่อสู้แข่งขันต้องหรืออาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับพี่น้องเพื่อนฝูงกับคนในครอบครัวกับ สังคมรอบข้างอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นพื้นฐานรองรับสำหรับชีวิตของคุณในอนาคตนะคะ คุณนั้นเป็นคนที่มีจิตเมตตากรุณาเป็นคนที่มีเงินมีฐานะมีการเงินไม่ค่อยขัดสนแล้วก็เป็นคนที่มีความสงสารแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนนะคะ เป็นคนที่มีจิตเมตตามากแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน พื้นฐานของคนเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนนั่นก็คือพื้นฐานชีวิตของคุณนะคะสำหรับอนาคตข้างหน้าของคุณนั้นนะคะคุณจะได้โชคลาภแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโชคลาภกำลังจะมาหาคุณในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของสิบหกสิงหาหรืออาจจะเป็นวันที่หนึ่ง กันยายนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะเป็นโชคลาภการเงินที่ได้มาจากครอบครัวได้มาจากทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือจากการงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะมีคนหยิบยื่นหรือจะได้มาจากการเสี่ยงโชคนั่นก็คืออนาคตข้างหน้าของคุณนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของ การแก้ไขปัญหาของคุณนั้นคุณก็ มักจะแก้ไขปัญหาของคุณด้วยการที่จะพยายามหาเงินพยายามที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการเงินเสียส่วนมากคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนรู้จักบริหารการจัดการในเรื่องของการเงินเป็นคนที่รักเงินเป็นคนที่ชอบหาเงินไม่ชอบให้เงินขาดนะคะ ถ้าไม่มีเงินอยู่กับตัวอยู่ไม่ได้นะคะคุณต้องเป็นคนที่ดิ้นรนในการหาเงินให้เงินเข้ามาอยู่กับตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยขาดในเรื่องของการเงินนะคะเป็นคนที่แสวงหาการเงินอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตลอดนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของคนรอบข้างนั้นนะคะก็เป็นอะไรที่จะส่งเสริมคุณให้มีความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้าของคุณจะเป็นการงานที่มั่นคงมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอนาคตที่ก้าวไกลเป็นการงานที่มั่นคงนะคะและคุณก็กำลังรอคอยอยู่และก็ไม่นานนะคะความหวังของคุณก็จะสำเร็จผล จะเป็นจริงตามที่คุณต้องการนะคะการงานของคุณจะมีความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะคะ ส่วนสำหรับความคิดในใจของคุณนั้นก็เป็นลักษณะที่ว่าตอนนี้นะคะ อาอาจจะมีบ้างที่ตอนนี้คุณกำลังคิดเรื่องของการเงินอยู่ คิดถึงเรื่องของการที่ ส่วนมากคุณจะคิดถึงเรื่องการเงินเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในชีวิตของคุณนั้น ถ้าคุณขาดเงินคุณจะอยู่ไม่ค่อยได้ เรื่องอื่นไม่ค่อยสำคัญเท่าเรื่องของการเงินของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการเงินของคุณตึงตัวนะคะ ของเงินของคุณไม่ค่อยเต็มที่ขาดแคลนนะคะ คุณก็จะพยายามหาเงิน คุณไม่สามารถที่จะมองดูแบบผิวเผินดูแบบ ลอยๆดูแบบ ฝันแบบไม่ทำอะไรเลย คุณจะลงมือทำนะคะ ทำในการหาเงิน คุณจะไม่อยู่นิ่ง คุณจะไม่นอนฝันนะคะ คุณจะพยายามไม่มองดู ว่าจะเอาเงินนั้นมาได้อย่างไรนะคะ คุณจะต้องลงมือทำ ไม่ใช่นอนเพื่อรอให้เงินมาหาคุณนะคะ คุณจะเป็นคนลักษณะแบบนั้น ลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนั่นเองนะคะ ส่วนใบสรุปสุดท้ายนั้นก็เป็นลักษณะของ สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าดาบห้าดาบก็หมายความว่า คุณนั้นเป็นคนที่มีความที่จะ ต่อสู้พยายามดิ้นรนเพื่อให้ชีวิตได้รอด แล้วก็จะชนะในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่คุณเจอเจอคุณจะฝ่าฟันมันไป แล้วก็จะพบเจอหนทางที่ดีจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ในที่สุดนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็มีความสมหวัง มีโชค มีลาภ มีความสุขสดใส แล้วก็มีการเงิน แล้วก็ได้เจอเจอความรักที่คุณคิดหวังคุณปรารถนาคุณอยากจะได้ ก็ขอให้คุณสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ